สวัสดีครับ Up to you วันนี้นะครับที่ตกลงกับบังไว้ไว้ปาไปเลขเหลือไข่โครงการตาสับปะรดยบเลขขี้ควันนะครับ อ่าเดี๋ยวจะป่าบังไปเลยนะครับบังไป
นี่นี่ไม่ใช่ผมอยู่นี่
โอ้ <laughs> ตัวนู้นไม่เกี่ยว ครับครับเดี๋ยวจะพาไปเลขกันเลยครับ
ครับป้าที่มาที่ไปของโครงการอสมตาสับปะรดในการยบแลขี้ฟันนี่เป็นแบบพื้นครับ
การเกิด โครงการนี้ขึ้นนะคะทาง อนามัยศูนย์ที่สิบเอ็ดนะคะคุณหมอได้มาแนะนำที่โรงเรียนนะคะตามโรงเรียนต่างๆในตำบลบางจากให้ เด็กได้ทราบถึง การรักษาฟันรักษาสุขภาพฟันที่ดีการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะเลยอสมทุกฐาน ที่รับผิดชอบในพื้นที่ของตัวเองนะคะตั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านนะคะได้ให้เด็กไปแนะนำอย่างอย่างใกล้ชิดนะคะ
พี่ครับในเรื่องของการระบบจัดการข้อมูลพี่มีระบบจัดการทำมันแบบไหนครับ
อ๋อค่ะเวลาอสมหรือว่าทีมตาสับปะรดของเรานะคะเขาไป ดูแลเด็กที่บ้านนั้นนะคะเขาก็จะรวบรวมข้อมูลส่งมาทางไลน์ในกลุ่มของเครือข่าย เด็กไทยฝันดีตำบลบางจากเรานะคะ ซึ่งทางรพสตก็จะรวบรวมเป็น ทาง เครือข่ายเสร็จแล้วก็ส่งไปยังศูนย์สิบเอ็ดเพื่อจะ ประเมินผลเด็ก
แล้วในการทำงานนี่ครับมีค่าใช้จ่ายแบบไหนมั่งครับ
เออบางครั้งก็อุปกรณ์ขาดนะคะอย่างเช่นสำลีแล้วก็สีเราก็จะออกตังซื้อกันเองแล้วก็ จะเป็นการเติมน้ำมันรถเครื่อง คือทำกันด้วยใจค่ะคือต้องการให้เด็กในพื้นที่ได้รับการดูแลให้ดีที่สุดค่ะ
Up to you.
ครับน้องในเรื่องของอสมตาสับปะรดในการยบแลขี้ฟันที่ว่ามาทำที่บ้านนี่น้องมีความรู้สึกแบบปื้มบ้างครับ
ก็รู้สึกดีค่ะเราจะแข่งขันกันว่าฟันไข่ข้าวสะอาดว่าค่ะในเวลาที่เรา ย้อมสีฟันเสร็จแบบนี้ค่ะ
Up to you บังเลาะ
ครับผม
บังเลาะรู้ไหม ตอนนี้นี่เรามาในเขตพื้นที่เทศบาล
ครับ สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ ท่านนายกมีนโยบายมีส่วนร่วมมีการให้ความร่วมมือแบบไหนบ้างครับ
ครับใน ที่มันมีนะครับมีอสมของเรานะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลและเขตอบตอสมซึ่งเป็นเอ่อ อยู่ในโครงการตาสับปะรดนะครับได้เข้ามาดูแล เด็กภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลบางจากด้วยดูแลสุขภาพฟันกันได้อย่างทั่วหน้าและก็เป็นประโยชน์กับเด็กและเยาวชนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีในอนาคตนะครับ
คุณหมอเอครับในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงในโครงการเอ่อเด็กไทยเครือข่ายฟันดีเนี่ยในอสมตาสับปะรดเนี่ยครับมีบทบาทอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เอ่อสิ่งที่เราทำก็คือว่าเรามีหน้าที่ที่จะ สะท้อนข้อมูลนะคะให้กับชุมชนได้รับรู้ว่าสถานการณ์ของเด็กเนี่ยเป็นยังไงนะคะสถานการณ์ของปัญหาอยู่ที่ไหน แล้วเราก็ชี้เขาเห็นช่องว่างที่เขาจะไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยว่ามันจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง ส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ชุมชนเขาจะสร้างสรรค์และคิดขึ้นเองนะคะเราอาจจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการสนับสนุนวิชาการในบางส่วนเพิ่มเติมนะคะ และท้ายที่สุดที่หมอทำหรือว่าที่คิดว่าควรจะต้องทำก็คือว่าเราต้องหาช่องทางให้กับ สิ่งดีๆ หรือกิจกรรมดีๆเนี่ยมีโอกาสได้เผยแพร่ออกไปสู่ภายนอกเครือข่ายให้คนอื่นได้มีโอกาสได้รับรู้นะคะแล้วก็ได้มีส่วนร่วมชื่นชมการเสียสละหรือว่าการทำดีของทีมพี่ๆอาสาสมัครนะคะให้ทุกคนได้เห็นได้ชื่นชมแล้วก็ได้เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันนะคะค่ะเท่านี้ค่ะ
ครับผมขอขอบคุณคุณหมอมากครับ
เห็นไหมบางโล
ครับผม
ที่ป้าไปเล่นี่คือขั้นตอนของโครงการเด็กไกลกว่าดีที่อสมชุดตาสับปะรด ลงมายบเลขี้ควัน
อ๋อครับ จริงกันแหละผมเห็นมาแล้วว่าอสม ชุดตาสับปะรดในการยกแรกขี้ฟันนี่ก็ไม่ได้ทำงานแต่ส่วนเขายังมีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องมาให้ความร่วมมือ แล้วคิดว่า
ครับโอกาสต่อไปข้างหน้านี่คือ ทีมตาสับปะรดเนี่ยจะทำให้ครอบคลุม ทั้งตำบล
อืมผมว่าน่าจะทำได้นะครับต่อไปข้างหน้านะครับเพราะว่า ได้หน่วยงานให้ความร่วมมืองานก็จะเดิน และนี่คือระบบการทำงานของ ชุดอสมตาสับปะรดในการยบเล่ขี้ฟันกันเดี๋ยวเราจะไปยบเล่กันครับและนี่คือเรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณคุณ คุณ ครับ สวัสดี